สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าหน่อไม้อีกแล้ว <laughs> เข้าป่าหน่อไม้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น โอ้ย ดีใจ ดีใจ มีคนเล่นบาสอยู่ไกลๆ <laughs> หมุนป่าอีกแล้ว มาพี่น้อง มาพี่น้อง มา ว่าสิมีบ่ มา มา มาหักหน่อไม้นำข่อย นี่พี่น้องจ๋า ออกแล้ว ออกแล้ว พี่ไม้ไปจอบของพี่ไม้เด้อ พี่ไม้ออกแล้วจ้า เวลาดี มาหักหน่อไม้นำเฮากำลังสิออก ผู้พี่วีอยู่ หมุนป่า หมุนป่าพี่น้อง หมุนป่า โอ้ย ดีใจ ดีใจ ได้แกงแล้วเบ้าใจ ได้แกงสดๆ แล้ว เดี๋ยวถุงมาก่อนพี่น้อง มาผู้เดียวเด้มื้อนี้ พี่หานทาสีบ้าน พี่หานว่าไปโลดเจ้า ข่อยสิทาสีบ้านพะนะ บ่มีไผคนคุมเซิงได้บัดนี้พี่น้อง เผลอบ่ได้เด้ ซุมื้อนี้พากันเล่นอยู่นี่ เอาใส่ถุงเลย เอาถุงมาพร้อมพี่น้อง ถุงบักใหญ่ เอาถุงมือมาบ่ได้ใส่ดอก นี่พี่น้อง งวดนี้ออกอยู่ในกอ โอเค มันออกในกออยู่ พอข่อยลี้เก็บได้อยู่ คันออกนอกกอล่ะต้อง นี่พี่น้อง โอ้ อันนี้เจ้าของหัก โอ้ย นุ่งกระโปรงมาจังว่าหญ้าทังเนาะ นี่เขามาหักเล่นพี่น้อง นี่เขาหักเล่น นี่ เด็กน้อยมาเล่น เขาเล่นบักหลีกัน บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้อง มาจอบนึกว่าแต่สิบ่มี กำลังสิออก กำลังสิออกพี่น้อง เห็นบ่นี่สางหลางอยู่นี่ เห็นบ่ เห็นไหมคะสางหลางนี่ อีกแต่สางหลางเนาะ เสียงหักดังโป๊ะ นี่พี่น้อง อาจสิตาลายเนาะ งุ้ย บ่ได้ตั้งพี่น้อง บ่ได้ตั้ง บ่ได้กด นี่ มังหันแหม เว้าอยู่ผู้เดียวแหมพี่น้อง บ่ได้กดไว้แหม มาหาหน่อไม้แหม โอ้ย มาหักซอยกันได้อพี่น้อง งัดทางงัด นุ่งกระโปรงมาหญ้าทังว่าซั่น อ้าว พี่ไม้ไปหาของพี่ไม้เด้อ อยู่นี่กำลังออกพี่ไม้ เหมือนละตี ข่อยดีใจทั้งหักทั้งสั่นบัดนี้ นุ่งกระโปรงมาพร้อมบัดนี้ โอ้ย หญ้ากระทัง เข้าไปนี่ต้องไปอาบน้ำทันทีพี่น้อง เพราะว่าบางเห็บสิเจาะ เจาะแล้วก็ ไผล่ะบอกใส่กระโปรงเนาะ บ่ใจ หักโปะ โปะ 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 พี่ไม้ไปจอบกองพี่ไม้เลยเด้อจ้าเด้อ จอบกอของพี่ใหม่เลย คิดว่ามี เพราะว่ามาจอบเทื่อแรกได้น้อยเดียว หญ้าก็หลาย บ่จ่มดอก จ่มบ่ได้ เจ้าของอยากหากินเอง นี่พี่น้อง เอากองไว้จั่งซี้ก่อน มีอีกบ่ทางนี่ มีอีกไหม นี่ นี่หน่อนี่ อึ๊บ นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง บ่หลายคืออเมริกาดอก แต่ว่าก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ดีนะเขาปลูกให้ข้อยกินนี่ ถ้ามันหนาหลายเขาสิมาปั๊ม เขาสิมาเอาออก ข้อยมาเอาไปเฮ็ดข้างบักถั่ว อันนี้พี่น้อง ไป มาทางพี้บัดนี้ ข้อยเก็บนี่ใส่ถุงก่อนเด้อ ฮะ ได้มาแล้วพี่น้อง ได้หมาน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  หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ไร้ขนนะคะพี่น้อง หน่อฝรั่งไม่มีขนนะคะ หน่อไม้ไร้ขน มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ไปบักโดน ข่อยลี้อยู่กอผู้เดียวเนาะพี่น้อง ข่อยเก็บ กำลังเก็บอยู่ ฝรั่งก็นำเว้านำข่อยเนาะ ฝรั่งว่า เจ้าเฮ็ดหยังมาดามพะนะ ข่อยเลยบอกว่า ข่อยเก็บหน่อไม้ <laughs> เลยว่ามันแซ่บแซ่บ ข่อยว่าปานทองคำเด้อ ข่อยเห็นหน่อไม้ แม่นแล้ว มันแซ่บกว่าในเป็นกล่องเด้พะนะว่า โอ้ย มานี่ ข่อยได้เฮ็ดคลิปหน่อยหนึ่ง มายืนเว้านำข่อยเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย นี่ก็ลี้อยู่บางกอปานใดก็ยังนำมาเว้าอยู่ ฝรั่งก็ได้ ไปใส่จั่งซี้แหละ แนวคนแหวะๆ เนาะข่อยเนาะ คนแหวะๆ เขาก็นำเว้า เป็นชั่วโมงแหม ยืนเว้าแหม พี่น้องเบิ่งหน่อนี่ เบิ่งหน่อนี่ ก็จะเอาไปฝากหมู่พร้อม นี่ สิแกงเด้อค่ะ แกงเด้อค่ะ เด้อค่ะ แกงใส่อันนั้นเนาะ ใส่อัน ได้หลายอยู่เด้ หน่อ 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 พี่ใหม่ไปเก็บเด้อพี่เด้อ พี่ใหม่จ๋า ไปเก็บนะคะ ออกแล้ว ออกแล้ว ข่อยมันต้องออกอีกแหละพี่น้อง ข่อยนุ่งกระโปรงไปเนาะ เอ้ย บ่แม่นแนวเอา จะไปหานุ่งกระโปรงไปหักหน่อไม้เด้อพี่น้อง หญ้าถัง มาฮอดข่อยก็ฟ้าวมาอาบน้ำ แม่นหยังบักเห็บสิจ่อ บักเห็บจ่อเนี่ยมันจ่อหม่อง มันมักจ่อหม่องลี่ๆ เด้พี่น้อง เห็บนี่ เอาเบิ่ง เอาถุงมือไปก็บ่ได้ใส่ มันจ่อหม่องลี่ หม่องใต้ข้อศอก หม่องมันข้อศอก หม่องใต้แขนน่ะ หม่องนาฬิกาเฮาอยู่น่ะ ข่อยเลยบ่ใส่นาฬิกาไปมื้อนี้ มานี่นุ่งกระโปรงไปบัดนี้ มันสิขึ้นแขนบ่ สิบ่ขึ้นแนวอื่นติ น่า ได้แล้วพี่น้องจ๋า หน่อไม้ หน่อไม้ โอเคเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อ มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำข่อยพี่น้องค่ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย